เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในส่วนของการแก้ทางบอลนะครับแก้ยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าแผนเราไม่ไหวเราต้องแก้ปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับผมแมตช์นี้เดี๋ยวเรามาทดสอบกันดูนะครับเจอ D2 ครับแมตช์นี้ มาเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตัวนักเตะเราก็จะจัดในส่วนของการดูแผนของคู่แข่งนะครับผม คู่แข่งเนี่ยจะบุกตรงกลางนะผมเราจะปรับเปลี่ยนนะครับผมเนื่องจากว่าเราจะใช้ในส่วนของกลางลงมาช่วยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองในส่วนของแผนนี้ไปก่อนนะครับ 4-3-3 นะครับถ้าไม่ไหวจริงๆเราจะปรับเปลี่ยนให้ดูนะครับว่าการแก้แผนแก้ทางเกมแก้ยังไงนะครับมา โยนขึ้นมาครับจังหวะนี้ ให้ออกมา จังหวะนี้กาโป โมดิครับ โมดิไม่ได้เลยครับเบลลิงแฮมให้ออกมากาโปแล้วแรดฟอร์ดมาจังหวะนี้นี่ครับดักไปแล้วสวนเลยครับจังหวะนี้เนมา ให้ออกมา อันนี้ก็จะเน้นเป็นหน้า3นะครับผมสำหรับแผนนี้ก็จะเป็น 4-3-3 นะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแล้วจังหวะนี้จ่ายมาติดเลยครับเนมาดักได้ให้มาเอโต้อุ้ยนิดเดียวครับ มาที่คาเซครับคาเซ ให้ออกมา จังหวะนี้บอลทะลักมาถึงเมสซี่ครับให้มาที่แรดฟอร์ดแล้วแทงต่อจังหวะนี้นิ่มๆไหมเอ็มปาเป้ดีลูกนี้ก็ 1-0 ไปแล้วครับโอ้โหดี2เล่นแล้วว่ะเอาใหม่ครับ มาที่บาโตนี่ครับบาโตนี่ให้ออกมา มาที่เดวี่ครับเดวี่คืน กลางเรายังไม่มีตัวที่จะจับบอลอยู่นะครับผมจังหวะนี้จ่ายมาเมสซี่ได้หักไหมอุ้ยชนเสาครับจังหวะนี้ โอ้ได้เอียงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่ได้ครับมาใหม่ครับไม่ได้ไม่เป็นไรครับบุกต่อครับไปจังหวะนี้เมสซี่ double touch มาแล้ว stunning ลูกนี้โดนติดแล้วครับ มาเต็มที่จังหวะนี้ครับให้มาบาโตนี่โขกมาคืนเมสซี่จ่ายต่อครับมาที่เนมาเห็นเลยครับเห็นเอโต้ได้ด้วยครับแล้วมาที่เมสซี่โอ้ยนิดเดียวครับโดนติดครับ มากันที่เอ็มบัปเป้จ่ายออกมาเดมเบเล่ stunning ลูกนี้เซฟครับแล้วเป็นซ้ำอีกหนึ่งครั้งไม่รอดครับ2ไปแล้วครับคู่แข่งโอ้โหเอาละว่ะแผนนี้ไม่น่าไหวครับเดี๋ยวเราจะมาปรับกันครึ่งท้ายแล้วกันนะครับผมมากันที่เมสซี่ลองปั่นลูกนี้ก็ยังเซฟอยู่ครับโอ้โหเซฟอะไรนักหนาครับแล้วเอโต้ลูกนี้จบเรียบร้อยครับเข้าทางครับลูกนี้เอาครับถือว่าตีตื้นขึ้นมาครับแต่ว่าต้องปรับเปลี่ยนแผนนะครับผมสำหรับการเล่นแบบนี้นะครับผมมาโมดิตให้มา ถึงไหม เอาเสียไปจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับ มากันที่เดมเบเล่ เดมเบเล่ให้ออกมาอาราบา แทงต่อมาครับดักได้อาราบาจ่ายเข้ากลางมาครึ่งแรกไม่มี สกอร์ที่เราหวังผลได้ค่อนข้างเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวเราปรับเปลี่ยนแผนกันนะครับผม ไม่ไหวครับแผนนี้นะครับถ้าเจอแล้วไม่ไหวให้ปรับเปลี่ยนเลยนะครับเราจะปรับเปลี่ยนมาเป็นแผนนี้นะครับ 4-3-2-1 นะครับผม ใช้เป็นหน้าเดี่ยวไปเลยนะครับผมกลางรุก2ตัวนะครับผม มากันที่จังหวะนี้ครับมาบาโตนี่ ดัดได้ครับ กลางเราก็จะเยอะขึ้นนะครับผมแผนนี้ มากันที่เดบรอยให้ออกมาไมคอนรอเพื่อนเลยครับ จังหวะนี้ยังเข้าทางครับแล้วจ่ายต่อมา มากันที่เนมาให้มาเมสซี่ถึงไหมไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ มากันที่อาราบาครับ ไมคอนครับแทงต่อ กลางของเราก็ถือว่าเพียงพอครับในการต่อบอลครับมาจังหวะนี้สตาร์นิ่ง ยังไม่ได้ครับจังหวะนี้ได้เซฟด้วยครับแล้วเปิดเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเอาครับมาตัวนี้โค้งได้ ไปกันที่มาเกเลเล่ให้เดบรอยแทงต่อมาที่เอโต้หาเพื่อนก่อนครับมาที่เดบรอยชิงกันครับอู้จังหวะนี้บอลล้นไปครับแล้วยังได้อยู่ไหม เสียบอลไปแล้วครับจังหวะนี้ มาเพิ่มเกมรุกไปเลยแล้วกันนะครับมันยังบุกไม่ขึ้นเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราใส่เป็น2ขีดนะครับผมตอนนี้ นำอยู่1ประตูครับถือว่ายังเสมอได้อยู่นะครับผมมากันที่จังหวะนี้ครับดาบิดลาบา ไม่ใช่ดาบิดลาบาสิเป็นเดวี่ครับแล้วจ่ายต่อมาที่เนมา กลางรุกนะครับผมใช้จังหวะนี้ ยังไม่ได้ปั่นเลยครับ มากันที่จังหวะนี้เมสซี่ครับเมสซี่เลาะมาจังหวะนี้อาราบาแซะได้ครับแซะต่อครับนี่ไปเลยครับจังหวะนี้ชิงต่อครับเห็นเมสซี่โล่งๆแล้วจ่ายเลยครับจังหวะนี้เอโต้วิ่งนำทาง speed หนีมาโอ้โหไม่ไหวครับจังหวะนี้โดนกระแทกไปไม่เป็นไรครับมาใหม่ครับ นี่ครับโอ้ยจ่ายตามช่องมาแล้วเดวี่ยังได้อยู่ มากันที่เมสซี่จ่ายให้เดบรอยโล่งๆครับไป ครับลูกไปมากันที่จังหวะนี้เดบรอยจ่ายนิ่มๆมาไมคอนมาที่เมสซี่เอาละครับมีพื้นที่ว่างแล้วปั่นลูกนี้เรียบร้อยครับเอาละครับ2-2ครับโอ้โห นี่เลยครับจังหวะที่นักเตะเรามีพื้นที่ว่างก็ให้จ่ายเข้ามาให้เขาเนี่ยผมเขาจะมีจังหวะที่แบบ มีเวลาคิดเนี่ยผมมีเวลาแตะอะไรแบบนี้เนี่ยผมแล้วก็ค่อยตัดปั่นนะครับผมนี่ก็เป็นเมสซี่เนี่ยผม มาครับจังหวะนี้เดบรอยจ่ายมากันที่แรดฟอร์ดครับหลุดมาได้ไงแล้วจังหวะนี้จ่ายชิ่งมา จังหวะนี้ยังติดเอาละครับเห็นบอลส่วนของเราบ้างครับ ยังไม่ผ่านครับโรเบิร์ตสันครับจ่ายออกมาดักได้มาครับจ่ายตามช่องมาครับจังหวะนี้ให้กับเมสซี่แทงต่อให้กับเอาโอ้ยเอโตหลุดตำแหน่งครับจังหวะนี้ไม่ แตะบอลไม่ทันครับ แล้วมาจังหวะนี้ครับบาโตนี่ชิงต่อมาไมคอนเอาแล้วครับไมคอนจบ เป็นเอโต้จบนะครับผม จ่าย assist ให้จังหวะนี้ได้เตะมุมครับนาทีสุดท้ายครับมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่าครับและจังหวะนี้ให้มาอาราบาลูกนี้อ้าวแต่ว่าทำฟาวล์ครับ ถือว่ามาแล้วครับพี่โลนครับได้เป็นจุดโทษแล้วครับจังหวะนี้อาราบาลูกนี้ถือว่าตัดได้ดีครับแล้วก็ตัดยิงครับแต่โดนเสียบไปเอานะครับเมสซี่ ปั่นไปทางซ้ายเรียบร้อยครับยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับไม่แพ้ละเว้ยเอาละว่า <laughs> เรียกได้ว่าแผนนี้ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมในส่วนของครึ่งหลังครับปรับมาเป็นแผน 4-3-2-1 นี่ครับผมก็ถือว่าช่วยเราได้นะครับผมสามารถตบดิวิชั่น 2 ได้นะครับก็ น่าจะไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยครับลูกนี้ ก็เป็นในส่วนของเราเก็บชัยชนะได้นะครับผม การปรับแผนก็จะประมาณนี้นะครับผมแก้ทางบอลนะครับผมอันนี้ก็จะลูกตรงกลางเลยนะครับผมเจาะตรงกลางของเขาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับอย่างนี้ ยังไงก็ไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับผมว่าจะได้ผลไม่ได้ผลนะครับผมในส่วนของการเล่นนะครับนิวคิดแนวก็เก็บคะแนนได้นะครับผมในส่วนของการใช้แผนนี้นั่นเองนะครับก็แก้แผนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม